พี่ตีพี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
คุยมึงการตัวนี้
การตัวไหนวะ
ตัวเนี้ย ที่เขาเปิดอะฟีเวอร์คาร์ดอะ
ตัวไหน อ๋อไม่รู้อ่ะ
จะใช้เหรอมีขายนะ
ตำรวจ มัน
ก็ไม่ไม่เขาไม่
อ๋อโทษที โทษทีจ้าคิดว่าจะใช้ร้อนเกินไปหน่อย
ไม่ใช่
อะไรคือเนเมซิส
อ่าเนเมซิสคือนี่ครับมันสามารถปลอมตัวเป็นตำรวจแล้วก็ปลอมตัวเป็นแบบว่าเป็นประชาชนได้
หมายถึงว่าคนที่กาเซียใช่ไหมครับที่พูดถึงฝั่งนั้น
อ๋อ
อ่าไม่ใช่ครับหมายถึงว่าพี่พูดมั่วครับ
ที่เขากำลังเล่นอยู่ อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ครับผม
หมายถึงว่าไม่มีสาระเลยครับ
อุ้ย
ใช่เขาตีกับทศกัณฐ์
อืมทำอะไรอ่ะ
เออ
พี่ว่าพี่ตีติดปะ
อะไรนะ
พี่ว่าพี่ตีติดปะ
ไอ้นี่เราพูดเราเราพูดดิเราพูดดิเราพูดว่าเฮ้ยผมว่าตัวแรกพี่เฉินตีติดร้อยเปอร์เซ็นต์เราพูดดิ
เฮ้ยผมว่าพี่เฉินตีตัวแรกติดร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วดู
ไหนอะ
ดูดิดูดิ เฮ้ยขอบคุณสิบหกปีครับแอนโทนีไอ้เฮียว่าเตะบอลก็มากดซับน่ารักที่สุดเอาไปเลยจุ๊บมั่ว จบเป้าไอ้นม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 
เฮีย
ครับพี่ครับ
ไหนเราเราพูดดิเฮ้ยผมว่าถ้าพี่พี่เฉินตีอีกก็ติดอีกแล้วเนี่ยเราพูดดิ
ผมว่าถ้าพี่เฉินตีอีกก็ติดอีกนะครับเนี่ย
มึงพูดเองนะ ไปไงน้อง พี่แตกแตกดอกของการตีสกรูไปแล้ว จบเป้า
เฮ้ย
พี่เฉิน
จบไหมว่าไงน้อง
พี่เฉินครับ
มีปะอันนี้
ฮะ
ผม
มีอีกปะ
ผม ผมมีอะไรจะผมมีอะไรจะบอก
ขอตังกูปะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเออเห็นพูดกูติดแล้วขอตังกูปะเนี่ย
จะบอกชอบปะเนี่ยจะบอกชอบเหรอ
ผมตี
เออ
ผมไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมตีอาวุธไปผมเตรียมมาสองร้อยชุดน่ะ
ครับ อ่าแล้วเป็นไง
แล้วคือทีเนี้ยผมผมตีไม่ติดผมเลย
อ่า
เปิดเพลงของพี่ เพลงแรกจบเพลงติด
เฮ้ย
เพลงที่สองจบเพลงติด
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วพี่ก็วิ่งมาโต๊ะที่ผมตีอยู่ตอนนี้
ยังไม่ให้ตังค์กูอีกเหรอ ทำขนาดนี้เออ
<laughs> ผมไม่มีตังค์
ขนาดนี้แล้วยัง เออพูดกูขนาดนี้ยังไม่ยังไม่ให้ตังค์กูอีกเนี่ย
ผมทำไปแล้ว <laughs>
เอาอะไรไม่อะไรเอาถือว่าเป็นเคสแล้วกันเอาเองเองบอกดิเฮ้ยถ้าพี่เฉินตีอีกผมว่าแตกนะเราพูดดิ
ถ้าพี่เฉินตีอีกผมว่าแตกนะพี่
ดู กูหลอกโต๊ะไปแล้ว ร้อย กูนี่มันสุดยอดจริงๆนะแบบหัวสมองคิดแก้ step ของการตีสกรูออกมาแบบออกมาแบบสำเร็จอะ จบ
เฮีย
ของจริงพี่ของจริง
เฮียมันสมองนะเว้ย
เฮีย
คือกูสามารถไขไขเปอร์เซ็นต์ของโต๊ะออกมาได้อะ
ทำได้ไงอ่ะ มหัศจรรย์
กูไขเปอร์เซ็นต์ออกมาได้อะ ไอ้ที่พูดดิพูดดิเฮ้ยพี่พี่จะตีตีตีไม่แตกเลยเหรอวะพูดดิ พูดดิ
เฮ้ยพี่ตีไม่แตกเลยเหรอวะพี่เฉิน พี่
พอแล้วพอแล้วให้พูดแค่นั้นก็พูดแค่นั้นพอแล้วให้พูดแค่นั้นก็พูดแค่นั้นดิ
เฉิ น อ๋อ
คือพี่ไขวิธีการการตีสกรูออกมาแบบว่าเป็นเป็นทฤษฎีออกมาได้แล้วอะ
เฉิ น
จบปะ
เฮีย
ก็กูบอกแล้วว่ากูไขทฤษฎีการตีของออกมาหมดได้หมดแล้ว กูคำนวณออกมาทุกอย่างมันเป็นตัวเลขได้หมดแล้ว ไอ้นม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 
ครับ
เอ็งเอ็งเอ็งพูดดิเฮ้ยพี่เฉินพี่พี่จะตีซีอีกตัวเหรอวะพูดดิ
เฮ้ยพี่เฉินพี่ตีเหลียววะ
มันไม่ใช่
พี่ก่อนดีกว่า
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ก๊อตพูดดิพี่เฉินพี่จะตีซีอีกตัวเหรอวะพูดดิ
เฮ้ยพี่เฉินพี่ตีสี่ตัวเหรอ
เออ
ตีตะกูอีกแล้วเหรอพี่
อืม บอกแล้วว่าเปอร์เซ็นต์พวกที่นี่มันจับกูไม่อยู่จริงๆ ไอ้เหี้ยน่าเบื่อ
เชี่ยโคตรคม
พี่ไขทฤษฎีการตีของออกมาได้หมดแล้วน้อง
ใช่หรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดดิเฮ้ยพูดดิเฮ้ยพูดดิ เฮ้ยบ้าน่ะตีหกตัวไม่แตกเลยเหรอพูดดิ พูดดิ
เฮ้ยบ้าน่ะตีหกตัวไม่แตกเลยเหรอ
กูร้องขำเลย
เฮ้ยแต่เขาตีไม่แตกจริงพี่ตั้งแต่พูดมาเนี่ย
เฮ้ยพี่ตีไม่แตกจริง
จริงจริงตีไม่แตกจริง
เออมันมันมันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
อันนี้เรื่องจริงอันนี้สุดจริงสุดจริงพี่ก๊อต
มันเป็นการมันเป็นการหลอกตัวเลขน้อง
เขาเคยตีเก้าทีอ่ะพี่ไม่แตกเลยอ่ะ
มันเป็นการหลอกตัวเลขมันเป็นการหลอกตัวเลข นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง
เฮ้ย
เอาดี เอาดีพี่
เนี่ย ที่เจ็ดแล้วนะที่เจ็ดแล้วนะ ไอ้ต่อไหมต่อไหมต่อไหมไอ้ต่อไหมต่อไหมใครพูดไหมครับพี่
คมจัด
โคมจริงเว้ย
ก็บอกแล้วน้อง เอ้ยอ่าออกควีนออกควีนออกควีน
มันตัวจับ
ครับ
พี่พี่ขอขอสักคนได้ไหมขอสักคนได้ไหม
ครับ ได้ครับ
พูดว่าเฮ้ยพี่เฉินพี่ตีเอติดให้ดูหน่อยดินะพูดดิ
เฮ้ยพี่เฉินพี่ตีเอติดให้ดูหน่อยดี
ไปทางว่ายอซะด้วย
เฮ้ยแต่ทำ
มันก็ไม่
ถ้าพี่
นี้ตีติด
ปฏิเสธเลย
ถ้าพี่ตีติดเลยพี่โคตรเก่งเลย
ตีติดทุกดอกเลยพี่ไม่แตกเลยเว้ย ตัวยืนมัน
เฮ้ยไม่แตกจริงตอนตั้งแต่ตอนตอน
ถ้าแตกนี่อายนะเพื่อน
ตั้งแต่เดี๋ยวไอ้ ที่เขาขายให้ดำคิดแล้ว
หลอกโต๊ะ
เฮ้ย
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 ไปดูดิ
เออ
เอ้ย เวอร์จัด
เออ
เออจ้า
ดาม
บ้า เป็นไม่ได้
โคตรโหดอ่ะ
โคตรเวอร์อะ
โคตรโหดเลยอ่ะ
Holy shit พี่โหดไปไหนเนี่ย
โอ้ my god
พี่บอกแล้วน้องพี่ไขไขรหัสลับโต๊ะมันได้เอาออกออกทั้งหมดแล้ว โต๊ะที่นี่ไม่สามารถทำให้ของพี่แตกเยอะได้อีกต่อไปแล้ว
มันตัวจับเสียงใช่ปะ
ใช่ครับมันไม่สามารถทำมันมันมันไม่สามารถไอ้นี่ได้แล้วใช่ครับระบบระบบของโต๊ะเนี่ยมันเป็นการตรวจจับเสียงแล้วก็ความกลัวใช่พี่ไขปริศนาทั้งหมดออกแล้วไงว่าจริงๆแล้วถ้าเราสามารถหลอกมันได้เราก็ไม่สามารถตีของแตก
จับเสียงนี่หว่าเฮีย
เออก็จริง
เฮีย
ยกเว้นเพียงใจพี่ลังเลเท่านั้นเองที่จะทำให้ของเราแตก
อ๋อ
คมจัด
ไอ้หน้าไอ้หน้าอยู่ไหมครับไอ้หน้าอยู่ไหม
ไหล
ไอ้หน้าอยู่ไหม
ครับ
ไหนไอ้หน้าเราพูดสิเฮ้ยจะติดอีกหนูซื้อ เอ็ม เค สาม มานะไหนเราพูดดิ เร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว
ต้องต้องซื้อจริงหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ต้องซื้อจริงบอกเร็วเร็วดิพูดไป เร็ว
เฮ้ยถ้าติดอีกหนูซื้อ เอ็ม เค สามเลยนะคะเนี่ย
อ่าเข้าล็อก ติดลอย จบ
ฮัลโหล
จบแล้วมันจบแล้ว
ตกใจจริงด้วย
ว่า
มันจบแล้วหลอกโต๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ครับ
เอา เอ็ม เค สามรับไม่พี่ถามเขาดิ
แล้วแล้วมามาซื้อด้วยครับไอ เอ็ม เค สามหนึ่งกระบอกเนาะผมออเดอร์ไว้แล้ว ออเดอร์ไว้แล้วออเดอร์ไว้แล้วครับ
เมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออเดอร์ไว้แล้วออเดอร์ไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมารับได้ไม่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบผมจดกันไว้หมดแล้วอาเทน่าหนึ่งกระบอกตัวนี้จดไปด้วยนะอาเทน่า เอ็ม เค สามหนึ่งกระบอกจดไว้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 ด้วยจดไว้ด้วย
ชัดเลยครับได้ยินชัดเลย
นี่มีอีกปะมีอีกปะมีอีกปะ
มีอีกยังยังมีอีกยังมีอีกเยอะมีอีกเยอะมีอีกเยอะ
พี่ชายที่ตีพี่ชาย
ไม่ได้ไม่ได้พูดแล้ว
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนมนมนม
ครับพี่ครับพี่
พูดดีว่าเฮ้ยที่พี่จะตีไม่แตกเลยเหรอวะพูดดิ พูดดิพูดดิพูดดิ
เฮ้ยนี่พี่จะตีไม่แตกเลยเหรอพี่
เรียบร้อย เข้าสูตรกูสัสสัต เข้าสูตรกูสัสสัตนายกต้องลงหัวมาตรวจเปอร์เซ็นต์กูอ่ะกูบอกแค่นี้แหละ
เมื่อมีมือ
นายกต้องลงหัวมาดูเปอร์เซ็นต์จากตัวกูอ่ะ กูบอกแล้วนายกต้องลงหัวมาดูเปอร์เซ็นต์จากกูอ่ะ สัตว์ ไอดีอาร์ไอดีอาร์ไอดีอาร์มาดิไอดีอาร์
จริง
มาดิมาดิ
โอ้ไม่ใช่ลิงครับลูกพี่
เอ้าลูกน้องมาดิ ลูกน้องลูกน้องพูดสิเฮ้ยลูกพี่นี่ตีสิบตัวไม่แตกเลยเหรอวะพูดดิ
เฮ้ยลูกพี่นี่ตีสิบตัวไม่แตกหรอครับ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอ็งขอมาพี่จัดให้ ให้ชมให้เป็นวิทยาทาน ให้น้องๆหนูๆมาดูกัน หลอกโต๊ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงตัวซวยเปล่าวะเนี่ย
ตัวโคตรซวยเลย
ไอ้เหี้ยกูว่าใช่นะแม่งตัวซวยไว้ใส่เหี้ยแบร์เหี้ย
ต้องนานไม่
แม่งตีตั้งนานไม่แตกไอ้เหี้ยแม่งมาแตกเลยสัตว์ ตัวซวยเปล่าวะ
ตัวซวยปะวะ
เหี้ยแม่งอะไรวะ
ก่อนอันนี้ไม่แตกเลยเหรอพี่
ไม่แตกเลยมึงมาเนี่ยแหละแตกเลย
ตัว
จนมึงมาเนี่ยแหละของกูแตกก็ได้
กระเป๋าห้าหนึ่ง
ว่าใช่แล้วเพราะแม่งคนเดียวเลยกูว่า
แบบไปโพใช่ไหม
อะไรของแบร์เนี่ยเลิกคุยลูกแบร์
เออ
ใช่แล้ว
เหี้ยอะไรวะ
ตัวนี้ใหญ่
แม่งเซ็งเลยกู
ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของแบร์ไปแล้ว
โคตรเหี้ยก็ตีจะสิบตัวอยู่แล้วยัง
เออ
แตกเลย
เรื่องแม่งวะ เดี๋ยวเรียกเปอร์เซ็นต์กลับมาก่อน
มีค่ะ
แม่งพอยแบร์เชื่อมาบอกพอยแบร์เว้ยจริง
มี
มันไม่ได้ว่าผมพลาดนะเว้ยมันเป็นพอยแบร์ มันพูดด้วยความลังเลเว้ยมันพูดด้วยความลังเลของมันเลยแตกเว้ย โอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่คิวคิวที่คือพี่จะซื้อจริงหรือว่า
เหี้ยเซ็งเลยกู มันมันลังเลเว้ยมันพูดแล้วมันลังเลไงมันถึงแตกไง เหี้ย
ตลก
ไอสัตว์ นั่นไงนั่นไงยาวเลยทีนี้ ยาวเลยทีนี้ ยาวเลย ยาวแล้วยาวแล้ว เฮ้ยแต่มันไม่มีทางเบิ้ล
เฮ้ยพี่
แตกสองตัว
นี่อันนี้เดี๋ยวพี่เอาเอาเปอร์เซ็นต์พี่กลับมาก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มันมันพูดด้วยความลังเลมันทำให้ของพี่แตกพี่เลยต้องเอาเอาความมั่นใจของพี่เองกลับคืนมาเองก่อน ได้เดี๋ยวมันจะเข้าสูตร เรียบร้อยจบแล้วรายนี้ไม่มีแตกแล้ว
ติดหมดไหมคะอันนี้
พูดสิพูดสิสวยๆพูดสิ บอกเฮ้ย
อะไรคะสุดหล่อ
อะไรมันจะตีไม่แตกขนาดนี้เลยเหรอวะพูดดิ
เอาเฮ้ยมันอะไรมันจะตีไปแตกขนาดนี้เลยเหรอวะ
พูดสิ ของขึ้นเลยกู ไอ้โต๊ะเฮียหลอกกูไม่ได้หรอก
เฮ้ย
ก็บอกแล้ว นี่มันพรสวรรค์จริงๆนะ ในการตีของอะ
มันใช้ได้จริงๆเหรอมันโพสลองพูดสิ
อ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อเอาไม่เชื่อไม่เชื่อเอาเอาลองลองพูดอีกทีว่าเฮ้ยบ้าน่ะตีอีกทีก็ติดอีกเหรอลองพูดดิ อ่ะลองพูดลองพูดเราลองพูดอ่ะบ้าน่ะตีอีกทีก็ติดอีกเหรอลองพูดดิลองพูดดิ
บ้าแล้วตีอีกทีก็ติดอีกเหรอเนี่ย
อ่ะดู
เรื่องนี้สวัสดีครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าคุยกัน เดี๋ยวจะหาว่าราคาคุยนั่นไงแตกเลยสัตว์พอละ สงสัยวันนี้ใช้พลังไปเยอะแล้วพอละ ไอ้เฮียนายกแอบดูอยู่ไว้สัตว์
หมดแล้วเหรอพี่วันนี้หมดแล้วเหรอหมดก๊อกเหรอ
พอแล้ววันนี้ไม่เหลือเหลือหลายก๊อกแต่ว่าพอดีกว่าดูจากลักษณะแล้ว
พอแล้วพี่
วงช่วยไม่ดีแต่ไอ้แบร์แล้ว
เดี๋ยว
เริ่มไม่ดีเริ่มไม่ดี
แล้ว
วงช่วยไม่ดีแต่ไอ้แบร์มาทักแล้วกูว่า
เออเริ่มไม่ดีเริ่มไม่ดี
ว่าไม่ใช่แล้ว เพิ่งนะมีพร้อมขาย B สองตัว A แปดตัว C ห้าตัวโอ้ยหนึ่งกระบอก แล้วก็มีอีกพี่อยากไปตีต่อ อิ่มๆไปเนาะ
อันนี้พี่จ่ายสภายัง
อะไรนะยังไม่จ่ายดิเพราะว่าเดี๋ยวโอ้ยมันเหลือเวลาเยอะนี่เพิ่งวันที่ห้าเอง
ใช่เขาจ่าย
สิ้นเดือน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 ใช่สิ้นเดือนเหลือเวลาเยอะเหลือเวลาเยอะ
ไม่ได้พี่
เอ้ยเมื่อกี้เสียงตัวบักปะ
ไม่นะ
ได้พี่ได้
ไม่บักเหรอไม่ต้องไปเอาเกาะทิ้งแต่ตัว เฮ้ยไหล ไหลมันเป็นการแต่งตัวอะไรเนี่ยเพื่อน
แฟชั่นไม่มีขีดจำกัดหรอก ไปเรื่อยอะ
จริงจริง
อเมริกาพี่
ยอดเลยวะ วันนั้นจะเป็นพวกแนวพวกเก้าศูนย์ เจ็ดสิบอยู่เลยอะไรออกมาตีสกรูเพื่อน โชว์วิทยาทานให้เด็กมันดูเฮียมาตีสกรูไม่แตกเป็นไง
แวนแวนงัดยี่สิบหลังได้มาสิบห้าตัวมั้ง
เออเนี่ยไอเซลมาส่งให้กูแล้วก็เดือนนี้ทั้งหมดเรามีสามสิบสองตัวแล้วอะลงแต่ยังไม่ส่งสภานะ แล้วก็ตีตีขายขายอยู่เรื่อยๆเนี่ย ซาเบียบอกเดี๋ยวเขาจะซื้อสกรูเนี่ย กูเลยมาตีเลยตีทิ้งไว้ก่อน
ซาเวียเหรอ
เออซาเวียเขาบอกจะซื้อเพิ่งไปคุยมา ไม่หมดไม่หมดเหลืออีกแต่ว่าพอแล้ววันนี้ใช้พลังไปเยอะแล้วมันสิบสองตัวแตกสิบสองสิบสามตัวแตกสาม
ตัวอะไรน้อยสุดตอนนี้อะไรน้อยสุดในตัว
เอ่อมี A ตีแล้วแปดตัว B ตีแล้วสองตัวแล้วก็ C ตีแล้วห้าตัว
มีน้อยสุดเอา B มาตีดิ
ได้ อย่าเพิ่งดิมาเอาของก็ดิเฮียจะเดินไปไหนอะเอาตีเอา
ตีสิมึงก็ตีสิ
ไม่มึงตีดิเอามึงใช้กูตีเหรอ
แต่
ไม่ได้กูใช้พลังไปแล้ววันนี้มันได้เท่านี้ของของกูมันเล่นได้เท่านี้ของพลังมันหมดแล้ว
กูมีสูตรอยู่
พลังด้วย
ใช่เพราะว่ากูรีดของกูได้เท่านี้มันรีดกว่านี้ไม่ได้
มันหมดนะ
ใช่ใช่ใช่ครับมัน
ตัวเดียวพอนะตัวเดียวพอนะ
สอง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 ใช่ใช่
มันจะหมดอะ
เออมันรีดมันรีดแล้วมันเหี่ยวมันอย่ารีดเยอะรีดเยอะมันเหี่ยว
แป๊บนึงนะกันถ้าสองตัว
สองตัวเพื่อสองตัวสองตัว
ไอ้ติ๊บ
ครับพี่
ไปเคลียร์ยากของเราปะน้อง
ยังพี่เข้าตัวแล้วเหรอยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เหรอ
สี่ศูนย์เจ็ด
อ่ะสี่ศูนย์เจ็ดนะ รอนึง
รอเข้าตัวแป๊บพี่
ตีไปกี่ที
ยังยังไม่เข้าตัวเหรอ
สิบสาม
ใช่ยังยังพี่เข้าเหรอเพิ่งเข้า
แต่สาม ติดสิบ
ดูดีอยู่นี่หว่า แต่
มันมันแต่ว่าท้าย
นะวันนั้นอะวันนั้น
ใช่ก็มันมันเป็นเพราะไอ้นี่มันหน่วงเว้ยไอ้หลงมันเป็นเพราะหน่วงไอ้เหี้ย
สิบสองสิบสามไม่แตกสิบสี่แตกจำได้
โอ้เขาคุ้มแล้ว
ใช่ใช่คุ้มแล้วใช่ใช่เออถามได้ถามได้จริงบอกได้จริงๆถามได้ถามได้ถามได้เออถามได้ครับถามได้ไม่ต้องเออ
ตีโหดมาก
ไม่มัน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 ผมอ่านเขาเรียกว่าทฤษฎีของการตีของแตกหมดแล้วถ้าใครอยากได้ของอะไรก็มาถามผมได้ นี่เนี่ยแต่ของเพื่อนผมอีกสูตรหนึ่งเนี่ยเพื่อนผมจะไปอีกสูตรหนึ่ง ไอ้ที่เป็นพวกสูตรสสจะเป็นคนละแบบคนละแบบกัน
คนละแบบคนละแบบกัน
ใช่แต่ละคนจะมีวิธีการเรียกเรียกออกมาไม่เหมือนกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณดวงไม้กำสองอันครับ
ครับผมโอ้ยเฮ้ยโอ้โหมันอย่าว่ากันอย่างนี้เลย เออเออเออเคเคพอแล้วเออไม่ต้องว่ากันขนาดนี้ก็ได้
โอเคครับ
ก็ถือว่าช่วยช่วยกันนะเมื่อกี้ เฮ้ย
มาแล้ว
เป็นสูตรเป็นสูตร
นี่เป็นไงของเพื่อนผมจะไปทางสสมันจะได้เหมือนกันได้เหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ใช่จะหาเสียงเรียกว่าหาเสียงกับตู้เพื่อเสียงของตู้มันตอบรับกลับคืนมา ซึ่งมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์มันดีขึ้นครับอันนี้ จากทฤษฎีนะ
อันนี้คือต้องคุยกับตู้ด้วยใช่ไหมคะ
แล้วแล้วแต่คนครับแล้วแต่คนแล้วแต่คนผมยังผม
ลองถามดิ
กระสุนครับ
ว่าผมชอบพักอะไร
คุณหลงชอบพักอะไรคะ
พักที่จะล้อม
เฮ้ย
อุ้ยพร้อมที่จะรักเลยเนี่ย
โอ้โหเสี่ยวได้ใจแต่โตชอบแต่เสี่ยวได้ใจแต่โตชอบ
พี่ถึงแล้วถึงแล้วดิ
เออเออเสี่ยวได้ใจแต่โตชอบเออดีดีดี
โต๊ะจะเขินนะคะเนี่ย
ใช่ใช่โตจะเขินแล้วมันจะต้องแบบเอ้ยงั้นติดติดแล้วกันเขินว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เห็นไหมล่ะ
เขินใช่ปะต้องเขิน
ผมบอกแล้วว่าโต๊ะมันเขินเก้าศูนย์หนึ่งเพื่อนอีอีกสักหน่อยไหมมีมีสักหน่อยไหมมีสักหน่อยไหม C C ได้ได้สี่ไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวสิเงินเสีย
โอเค
พอแล้วพอ
โอเคเก้าศูนย์หนึ่งเพื่อนเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
ไม่ตีสกูมันลุ้นเหนื่อยจังวะ
มันมันใช้พลังเยอะมันใช้พลังเยอะเพื่อนเราเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ไงเราใช้พลังเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ได้เรารีดเยอะด้วยไง โอ้ยอิ่มอิ่ม กำไรเนาะเนาะกำไรเนาะเนาะ
วันนี้คุ้มแล้ว
บอกเลยกำไรเนาะเนาะ
ขอบคุณครับเอวาขอบคุณครับ
feel เหมือนวันนั้นที่กูตื่นมาตีตอนหลังแฟดแท้ๆติดรุ่นรั่ว เข้าสู่สุดๆ
นะ
ไป
มันต้องตื่น
อิ่มแล้วเพื่อนไปสกูพร้อมขายสองบอก
เอ้ยเอ้ยกูอัปเดตเรื่องก่อนหน่อยดิวันนี้
อะไรวะ
กูใช้ก่อนจนสีเทาเลยไม่
เออ
หายอะ
ไม่หายเหรอ
เออ
ไม่สุ่มหรือเปล่าพี่
แล้ว
เคยถามบอลตี้บอลตี้บอกว่าถ้าเป็นสีเทาแล้วฝืนไปกดอ่ะ มันจะหาย แต่ถ้าไม่เทาไม่หาย
ขาดสี่ตัวไปลองซื้อก่อนเดี๋ยวผมเดินมาตีต่อหน้าเขาเลย
อ้าวแล้วแสดงว่าพี่พี่ดวงดีหรือมันไม่มีวันหาย
ไม่คือถ้าเราฝืน
เออ สรุปยังไงวะ
หาย
ฝืนก็อ๋อมันแค่เทาแล้วยังกดอยู่จะหายเลย
ใช่ใช่ไม่รู้ไม่ชัวร์ว่ะมึงลองไปถาม
พี่รู้ได้ไง
ก็บาลตี้ไงพี่คุยกับบา
พี่ไม่ลองกดตอนเทาไปเลย
ลตี้ไง เอามาถึงไอ้เฉินนะ
ไม่หมายถึงพี่ลองเลย ตอนเทาอ่ะพี่กดไปเลย
จะดีเหรอพี่ซ่อมไปแล้วน้องไม่ทันแล้ว
วัดใจจัดเลยนะ
พี่ตื่นนั่งเลย
มึงอ่ะ
วัดใจจัด
ไม่ไม่ไม่ดีกว่าว่ะเพื่อนไม่มีเหตุผลต้องเอาเงินไปเสียกูใช้ของกูดีกว่ากูใช้ประหยัดด้วยเกาะเฮียเนี่ยกูไม่กล้ากดซีซัวเลย มาเจอแล้วเจอแล้ว พอแล้วพอแล้วน้องมันใช้พลังไปเยอะแล้วพี่ใช้พลังไปมากแล้วมัน ใช้มากกว่านี้ไม่ได้ ไม่ไม่พี่สวยจัง เออเอาให้หมีแพนด้าแดกพอใจยังไอสัตว์